ก็เก็บความน่ารักของน้องๆมาให้ดูทุกคนต้องขออนุญาตเจ้าของคลิปอีกรอบหนึ่งนะคะใดๆคือน้องน่ารักมากยังออกจากงานบุญบ้านน้องนุกไม่ได้เลยงานบุญออฟฟิศน้องนุกไม่ได้เลยน่ารักมากเมื่อคืนนี้ก็น่ารักนะทุกคน เขาเสร็จจากคอนเสิร์ตเขาก็ไปเอ่อผูกแขนหลานลูกของพี่บัวขาวเพิ่งคลอดเนาะน่ารักมากพี่พี่บัวขาวพาชมบ้านอะไรตอนตีสองตีสามจ้าคนโก้เมื่อพี่บัวขาวเรียกไปไปโอดิโอเป็นเอ่อสาวปายหัวเราะชอบใจมีความสุขอืม คนโก้เนี่ยติดปลายจริงๆทุกคนปลายติดปากอะ่ะแล้วทำอะไรก็ปลายปลายปลายตลอด มันน่ารักมากแค่นี้พวกเราก็มีความสุขอะสำหรับชิปคู่ที่เวลาน้องอยู่ด้วยกัน จะอะไรก็แล้วแต่เวลาเขาอยู่ด้วยกันนะมี happy มีความสุขไม่ต้องทำอะไรเลยจ้ายืนอยู่เฉยๆคู่กันก็มีความสุขแล้ว ห่างกันกี่โมงถึงจะห่างกันแค่ไหนความคิดถึงมันทำงานถึงจะห่างกันแค่ไหนกลับมาอยู่ด้วยกันมันก็ยังเหมือนเดิม มันมีความน่ารักของเขาอยู่ในตัวอยู่แล้วนี่คือความเป็นธรรมชาติของนุกปายที่เราชอบ น่ารักจริงๆ
นี้ใครมากับเพื่อน วันนี้ใครมากับแฟน ปีนี้เริ่มต้นปีขอให้เป็นปีที่ดีสำหรับทุกคน อะไรนะจ๊ะ มากับลูก
มากับลูก
โอ้โห
มากับเมียหนึ่งและลูกหนึ่ง
เออสุดยอดแล้ว
อันนี้ไม่แนะนำให้หาแฟนและหาเมียอีกคนหนึ่งนะครับ
สำคัญฮะสำคัญฮะ
สำคัญ
ขอเสียงใครมากับชู้หน่อยเร็ว นี่เปล่า
สำคัญเหมือนกัน
อ่ะ
ไหนใครมาแล้วคิดว่าจะได้แฟนกลับบ้านเสียงดังๆหน่อยได้ไหม แสงสองขอบพระคุณพี่บัวขาวขอบพระคุณทุกๆคน ที่มีพระคุณกับพวกเราชาวนุกปาย หลายๆคนอาจจะยังไม่เคยเห็นว่านุกปาย เล่นคอนเสิร์ตเป็นยังไง หลายๆคนอาจจะเคยไม่ชอบพวกเรา ค่ำคืนนี้อยากจะให้ทุกคนลองตัดสินดูครับ ถ้าคุณดูแล้วคุณไม่ชอบโอเคผมเข้าใจ ยอมรับในการตัดสินใจของพวกคุณ แต่ถ้าค่ำคืนนี้ผมสามารถทำให้ทุกคนที่อยู่หน้าเวทีมีความสุขได้ ขอคนละหนึ่งใจรักพวกเราหน่อยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนไม่ว่าจะเป็นท่านหญิงท่านชายครับ เล่เข้ามาเดินเข้ามาพวกเรานุกไปมาแล้ว ขออนุญาตหนึ่งชั่วโมงครึ่งนี้ขอเป็นความสุขให้กับ ทุกๆคนหน่อยได้ไหมครับ ค่ำคืนนี้ใครอยากจะดื่มเหล้าดื่มเบียร์ดื่มให้สุดนะทุกคนนะ
ใส่เงินเป็นศิลปินแหละนักดนตรีก็ใส่เงินเป็นอยู่เด้อ
โอ้ย นักดนตรีเอาเงินไปหลายแล้ว
เดี๋ยว
เออพอแล้ว ให้นักร้องก่อน
เออเอาเอาเอาแบ่งปันกัน ประกาศประกาศแล้วมึงนะ
ประกาศนะฮะ
ไอ้ส้มไปเยี่ยวให้ทางสังกะสีเฮ้ยสังกะสีเขาเฮ้ย เฮ้ยห้องน้ำผมมีไหมเฮ้ย
มันไกลมันไกล
ฮะ
โอ้ยสุดเลยเฮ้ยบัด กำลังสั่นอยู่อ่ะสุดแล้วของ
เออไงไงเข้าใจอยู่เข้าใจอยู่
เข้าใจแล้วถือว่าเข้าใจกันได้เว้ย เยี่ยวใส่กับเยี่ยวหันแล้ว
แน่
เฮ้ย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 
ว่า
บอกก่อนก่อน
บอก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 
ไปสิล่อเขาเลยเนาะ เฮ้ยล่อเขาเลย
แผนร้ายแผนร้าย
อย่าบอกนะอย่าบอกนะ
สิล่อเขาเลยเขาอยากถ่ายรูปนะนะเขายืนเฉยอยู่ไหม
โอ้ย
เฮ้ย คนสุรินทร์มาธรรมดาเลยสิล่อเลย สุรินทร์ที่มีเสน่ห์เสียงดังๆหน่อยได้ไหม
โอ้นักบอลเหรอ
ขอบคุณพี่ชายนะครับผมขอบคุณพี่บัวขาวนะครับที่จัดงานครั้งนี้นะครับผมเป็นครั้งที่สองแล้วนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่ เอฟ ซี ที่เดินทางมาจากทุกทั่วสารทิศนะครับเด้อ
ครับผม ขอบพระคุณมากๆไว้มีโอกาสเมื่อหน้าพามาให้ได้พ่อกันไหมพี่น้อง ดีใจและยินดีที่ได้ทำให้ทุกคนได้มีความสุขในค่ำคืนนี้ สุดท้ายไม่ท้ายสุดแล้ว
ดีใจจริงๆที่มีเธออยู่ข้างกันดีใจทุกครั้งที่ฉันได้อยู่ข้างเธอขอบคุณจากใจ อะไรที่ทำให้เราได้เจอถ้ามันไม่มีเธอ ไปฉันไม่ไหว จะมองแม้ว่าฝนตก ฉันมีรักเรื่องทั้งที่ แล้วแม้ไม่มี เรื่องราวฉันดีใจที่เธอ โอบกอดฉันในวันที่โหดร้าย ฉันอยากให้ใจเคยสลายจากความรักที่เธอได้ฝากไว้ช่วยกัน จะขอรักษาไว้ในหัวใจ ดีใจจริงๆที่มีเธออยู่ข้างกันดีใจทุกครั้งที่ฉันได้อยู่ข้างเธอขอบคุณจากใจ อะไรที่ทำให้เราได้เจอถ้าวันนั้นไม่มีเธอ ไปที่ฉันในวันนี้ ชอบไปดูมาตามผับตามบาร์ฉันชอบคุยกับคนแปลกหน้าชอบเฮฮากับป้าผู้ชายคุณพ่อคุณแม่จะอยู่ในใจจะเลี้ยงตามไป